เห็นไหม บึ้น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 ไหม นี่แหละเดินหอบที่สมจริงนะทุกคนนะ เป็นไง เอาเรื่องว่า
17, 17.
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วลุง Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Car Parking 1เช่นเคยนะครับผมวันนี้ลุงก็จะทำการสอนทำเดินหอบให้เหมือนจริงที่สุดนะทุกคนนะนั่นก็คือเดินหอบกระบะนั่นเองนะทุกคนนะทำเดินหอบกระบะที่แบบว่าเหมือนสมจริงนะทุกคนให้มันสมจริงมากที่สุดนะทุกคนนะหลายคนอาจจะทำได้แล้วนะทุกคนนะแต่ว่าบางคนก็ยังทำไม่ได้ครับก็คือจะมาสอนเดินหอบนั่นเองนะทุกคนนะทำเดินหอบให้มันสมจริงมากที่สุดนะทุกคนนะบางช่องก็อาจจะทำเดินหอบที่มันเวอร์มัน เกินไปนะทุกคนนะลุงจะทำให้มันสมจริงเหมือนแบบกระบะซิ่งนะทุกคนนะ